สวัสดีครับ อันนี้ก็ออกมาดูแลสวน ไม่ได้ออกทะเลหลายวันแล้ว เดือนนี้เดือนถือศีลอดพี่น้องเอ้ย อยู่บนฝั่ง ถ่ายรูปสวยๆที่บ้าน ชม <laughs> สวนยาง ยางก็หยุดตัดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิกหน้าไม่ได้ หยุดสองเดือนก่อน ว่ากัน เดือนนี้เดือนถือศีลอด <laughs> ทะเลก็ไม่ค่อยได้ออกปลูกสวนนิดๆหน่อยๆ ปลูกแตง ปลูกผักบุ้ง ไว้แตงกวา ถั่ว นิดหน่อยๆ <laughs> ไว้กิน นี่ผักบุ้งกำลังจะขึ้น นี่ก็ผักกาด อะไรพี่น้องเอ้ยนี่ก็สวนยาง ตัดพักผ่อนก่อน <laughs> ว่ากัน ความพกความอะไรไว้หมดแล้ว ยางกำลังแตกใบพี่น้องใบแก่แล้ว ยางก็ราคาขึ้น ขี้ยางโลสามสิบห้าบาท แต่ไม่มีปัญญาจะเอา <laughs> เวลายางไม่มีอะไร ขึ้นขึ้นขึ้นนี่เนี่ยเขาว่า เวลาเรายังลงราคา นี่เรากำหนด ตัวเลขตัวเองไม่ได้ ให้คนอื่นกำหนดให้มันก็อย่างนี้นะพี่น้องนะ รัฐบาลก็ไม่รู้อะไร มาลงมาเลงมาสงมาเสงหมด กำลัง ความพกความอะไรไว้ก่อน อีกสองเดือนเลยพี่น้อง ยางตัดได้เดือนหก <laughs> เดือนหกขึ้น อย่างนี้ก็พักผ่อนหน้าไปก่อน ยางนี้ก็เพิ่งเบิกหน้าปีแรกเลย พกความลมพัด ความไว้ก่อนฝนตกมา ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ อย่างมันพอได้จะอยู่ไว้ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเวลา ตกงานตกการ มีก็ขึ้นหาสวนหยอกสวนยาง ปลูกของไว้อยู่ไว้กินเอง มันก็ดีไปอย่าง ได้อยู่ได้กินได้อยากนะพี่น้องนะ คนเราถ้างอมืองอเท้าอยู่ก็อย่างว่านะ อดแต่เรา มีความสามารถมีปัญญา ไม่อดแน่พี่น้องเอ้ย ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ